สวัสดีนะครับ คราวนี้มาดูกันนะครับ โน้ตวันนี้ที่คุณครูให้ไป เป็นอันนี้ นะ เพลงเต้ยโขงมี3บรรทัด นะมี3บรรทัด ใน1บรรทัดเนี่ยสามารถบันทึกโน้ตได้4ตัวโน้ต ถ้าอันไหนไม่มี เขาก็จะใช้ขีดแทนไปว่าโน้ตเสียงนั้นไม่มีนะครับ เดี๋ยวคุณครูแชร์หน้าจอนะครับ เรามาดูกันนะ นะครับโน้ตก็จะมีดังนี้ จังหวะตก นะ ชื่อเพลงเต้ยโขง โน้ต จะมีด้วยกันทั้งหมด8ห้อง นะ เห็นไหมครับ มีด้วยกันทั้งหมด8ห้อง แล้วใน1ห้อง สามารถใส่ได้4ตัวโน้ต นะครับ สามารถใส่ได้4ตัวโน้ต นี่คือตัวที่1 2 3 4ห้องแรกโน้ตให้มาเสียงลา นี่คือจังหวะตก นะลูกศรหมายถึงจังหวะ ตกหรือปรบมือ หรือเป็นจังหวะของกลอง ฉิ่งฉาบที่จะต้องตีตรงนี้ โน้ตเริ่มแรกบอกว่าซอน ลาตัวที่2เป็นซอน ถ้าเป็นการท่อง ตัวแรก ลา ซอนมีลาเห็นไหมครับว่าพอโน้ตต่อเนื่องกันเนี่ยจะต้องท่องต่อเนื่องกันแต่ถ้าตัวเดียว ก็จะกลายเป็นแค่ลา ซอน ต้องเว้นไปนิดนึงเพราะมันมีขีดให้เราเว้นอยู่แล้ว นะลองสังเกตดีๆนะครับลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลา โน้ตที่มีจุดสูงเห็นไหมครับ เราต้องท่องเสียงสูง ถ้าเราไม่ท่องเป็นเสียงสูงจะกลายเป็นเสียงต่ำก็จะกลายเป็นอย่างนี้ ลา ซอนมีลาซอนโดลาเห็นไหมมันเสียงตัด ลงไปต่ำ ซึ่งเป็นดัง ถ้าเราเป่าขลุ่ย ก็ท่องอย่างนั้นเลย ส่วนอันนี้เว้นไม่มีเสียงหนึ่งเสียง ให้เงียบเอาไป เห็นไหมครับ นี่คือบรรทัดแรก แล้วเรามาดูกันว่าบรรทัดแรกนี้เป่ายังไง เรามาดูกันบรรทัดแรกเป่ายังไงเราก็ไปหาโน้ต บรรทัดแรกก่อนนะครับเขาบอกว่าลา เป่าเบาๆนี่นะครับ ให้หนูจับตามเลย ลา ถ้าหนูจดโน้ตไปแล้วหนูดูตามโน้ตได้เลยและดูนิ้วตาม ลาสองนิ้วบน แล้วก็ซอน นะจะปิดลงมา เวลาเป่าให้ตัดลมเป็นคำๆเลย เห็นไหมครับให้ตัดเสียงเป็นตัวตัวเลย มีอยู่ไหนนี่ เห็นไหมครับมีอยู่นี่ ดูนิ้วใหม่นะข้างหลังจะอุดตลอดนะครับ ยังไม่เปิดนะ ลา ซอน มี ลา เห็นไหมครับย้อนกลับไปที่เดิม ฟังเสียงช้าๆ ใช้ลมเบาๆไม่ต้องออกแรงเยอะ ลองดูใหม่ดูรูปนิ้วนะครับดูรูปนิ้วเห็นชัดไหม นี่คือ3ห้องแรกพอต่อไป ซอน โดเห็นไหมว่าปล่อยเหลือนิ้วชี้ นะซอน โด ลา ซอน มี ลาแล้วก็เว้นไปหนึ่งห้อง ช้าๆนะครับ แล้วก็เว้นการเว้นตรงนี้เราลากเสียงยาวไปก็ได้ นะ เว้นตรงนี้เราลากเสียงยาวไปหน่อยหนึ่งก็ได้ นะ ลองดูใหม่นะครับ เดี๋ยวคุณครูเปิดมุมมองให้เห็น ลองดูใหม่นะครับจับขลุ่ยตามนะคนนี้มีขลุ่ยที่มือนะครับช้าๆพร้อมๆกัน มาคุณครูท่องไปด้วยแล้วจับนิ้วตามส่วนหนู ท่องหรือเป่าไปด้วยเลยก็ได้อ่ะ คุณนับ3 4นะ3 4ลา ซอนมี ลา ซอน โด ลา ซอน มี ลา เอาใหม่นะครับแล้วหนูไม่เปิดกล้องแล้วครูจะรู้ได้ไงว่าหนูเป่าขลุ่ยตามคุณครูหรือเปล่ามีทั้งหมด24คนแต่คุณครูเห็นคนที่เปิดกล้องอยู่แค่2คนนะ มี ภัทระเนาะภัทระเปิดกล้องอยู่แล้วก็ณัฐกิจ ที่เห็นที่2คนส่วนคนอื่นปิดกล้องสงสัยหลับ ใช่ไหมครับกำลังหลับอยู่ ถ้าหนูเปิดกล้องก็คุณครูจะได้ดูนิ้วหนูด้วยว่า หนูจับถูกไหม ไม่มีคุยก็ให้ดูนิ้วแล้วท่องตามไปก่อน คุยไปแล้วคุย นะลองดูใหม่นะพร้อมๆกันช้าๆมา ลองดู พร้อมๆกันนะครับ3 4ลา ลา2นิ้วลูกลา2นิ้ว ลา ถูกต้อง พร้อมกันนะ ตามเลยลา 3 4 ช้า อีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่ง 3 4เราจะต่อไปนิดนึงคือ ซอน จับซอนตาม ซอน โด ซอนเห็นไหมครับซอน โด หา2นิ้วลา แล้วก็ซอน มี ลานะ ดูใหม่นะครับ เมื่อกี้อันแรกบอกว่า ลา ซอน มี ลา ซอน โดเปิดนิ้วโป้งด้วย โด ลา ซอน มี ลา นี่คือบรรทัดแรก ลองเป่าไปพร้อมคุณนะช้าๆ3 4 นี่คือบรรทัดเดียว วันนี้เอาแค่บรรทัดเดียวก่อนดีกว่าไหม นะเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกนานแล้วก็คุณครูให้เวลาฝึกไป7วันอาทิตย์หนึ่ง แต่ถ้าเกิดใครสามารถ ดูไปก่อนได้ก็ไม่เป็นไร นะ เอาใหม่นะครับวันนี้เอาแค่บรรทัดเดียว แล้ว7วันเนี่ยหนูซ้อมไปฝึกไปมีเวลาว่างฝึกไปเอาบรรทัดเดียวให้คล่อง แล้วก็ ถ้าใครที่ดูโน้ตออก สามารถลองค่อยๆไล่นิ้วตาม นะค่อยๆไล่นิ้วตามเพราะว่าต่อจากนั้นมันบอกว่าอะไร ซอนมีซึ่งเป็นเสียงสูงนะเสียงจุดสูงหมดเลยแล้วก็ออกแรง ซอนมี เลโด มี เห็นไหมครับมันจะเป็นเสียงสูง ซอนมี เล โด มี เล ซอนต้องเป่าแรงนะซอนมี เลโด ลาลงมาต่ำ นะทั้งบรรทัดเลยนะครับ ทั้งบรรทัดเลย มันบอกว่า ซอนสูง เห็นไหมว่าเราจะลงมาต่ำ ต่ำก็ให้ผ่อนลมหน่อยแต่เสียงสูงที่มีจุดหนูจำไว้เลยว่าเราดันลมออกมาให้แรงขึ้นให้เป็นเสียงสูงแต่ถ้าแรงเกินไปเป็นไง มันก็ปี๊ดออกไปเลย ดูใหม่นะครับช้าๆจับนิ้วตาม ซอนมี เล โดมี เล ซอนมี เล โด ลาลานี่คือเสียงแรกที่เราเรียนที่เราเริ่มต้นโน้ตเขาทีแรกเลย ลาซอนมี ลา ซอน โด ลา ซอน มี ลา แล้วก็ต่อเลยพอเว้นนิดนึงหายใจเข้าปุ๊บแล้วก็ ใช้ลมแรงซอนมี เล โด มี เลซอน มี เล โด ลาเห็นไหมครับ เอาใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะช้าๆทุกคนจับไปพร้อมๆกัน นะ ตั้งแต่ต้นเลยบรรทัดแรกตอนนี้เราเอาแค่2บรรทัดพอแล้วก็ไปซ้อมเลย7วันแล้วเดี๋ยวก็กลับมาทวนอันนี้ นะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยส่งคลิปการเป่าช้าๆนะคุณครูไม่ขอเร็วนะครับขอช้าๆเอาให้ทำนองใกล้เคียงจังหวะอาจจะไม่ตรงไม่เป็นไรแต่ให้ใกล้เคียงโน้ตตัวเดิม ไม่เพี้ยนเพี้ยนคือโน้ตไม่ตรงกับที่เรา จดลงไปนะเอาใหม่นะครับช้าๆนะ เป่าไปพร้อมกันนะ3 4ลา ซอน มี ลา ซอน โด ลา ซอน มี ลา สูง ซอนมี เล โด มี เล ซอน มี เร โด ลานี่วันนี้เราเอาแค่นี้ อ่ะคราวนี้ฟังเสียงพร้อมๆกันเป่าไปพร้อมๆกัน ลาจะเป็นตัวเดิมและออกเสียงออกลมเบาๆ ถ้าออกแรงแล้วทำให้เสียงมัน กระโดดขึ้นไปเสียงสูง ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวคุณครูจะ เอาคลิปย้อนหลังตรงเนี้ยให้ดูใครที่เอ๊ะดูแล้ว ยังงงก็กลับมาดูตรงนี้นะครับเรื่องการจับนิ้วนะ นิ้วไหนลานิ้วไหนซอน ซอน มี เลโดโดตัวนี้เป็นไม่ใช่โดต่ำนะเราเป่าเป็นเสียงสูง เป็นโดสูงที่ เสียงคล้ายกับตัวนี้ เขาเรียกว่าโดควงเป็นเสียงควงซึ่งเรียกว่าโดสูงนี่แหละเสียงควง หมายถึงเสียงที่คล้ายกันแต่คนละเสียง โทษทีจับไม่เหมือนกันแต่เสียงคล้ายกันนะโดสูงเหมือนกัน นี่ก็โดสูงแต่ใช้ลมแรงแต่ถ้าเกิดเป่าเบาๆเป่าเบาๆมันกลายเป็นเสียงต่ำ ก็คือเสียงต่ำของมันไปเลย แต่จับ เหมือนโดต่ำ นะ เห็นไหมครับโดต่ำเป่าลมเบา เป็นเสียงโดต่ำ แต่พอเป่าลมแรงปุ๊บ เป็นเสียงสูงเขาเรียกว่าโดเสียงสูงโดเสียงสูงควงหรือโดควงถ้าบอกว่าโดควงปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่ามันคือเป่าเสียงโดสูง ที่เป็นแบบนี้ จับเหมือนโดต่ำ นะลองดูใหม่อีกรอบนะครับ มาตั้งแต่ต้นจับพร้อมๆกัน นะคนที่ดูย้อนหลังด้วยนะครับดูย้อนหลังก็ จับตามนี้ หนูท่องให้หนูเป่าไปตาม3 4ลา ซอนมี ลา ซอน โด ลา ซอน มี ลา เสียงสูง ซอนมี เล โด มี เลซอนมี เลโด ลากลับมาที่เดิม เอาแค่นี้วันนี้เอาแค่นี้นะ ใครมีอะไรสงสัยถามบ้าง เรื่องการเป่าขลุ่ยเรื่องโน้ตเนี่ยคือ มันจะท่อง อ่านไปพร้อมกับการเป่าไปในตัวแล้วเราจะดิ้นเสียงทำนองของมันไปด้วย นะครับ พัทระสงสัยอะไรไหมลูก พอได้ไหม ส่วนคนที่ไม่เปิดกล้องนี่คือเขา สงสัยหรือไม่สงสัยคุณครูก็เลยไม่มั่นใจนะครับแต่ไม่เป็นไรนะแต่ คนที่จับแล้วเอ๊ะสงสัย จับไม่ได้นิ้วไหนผิดก็ให้ดูตามนิ้ว นะ กอดูอยู่หลายๆรอบ ต้องเขียนโน้ตไหม ถ้าหนูสะดวกปริ้นเอามาดูเลยก็ได้แต่ถ้าหนู ไม่สะดวกปริ้นหนูก็จดใส่สมุดจดให้เหมือนตัวอย่างเลยนะตีบรรทัดตีอะไรเส้นให้เหมือนกัน ไหนแพรวิชาขอดูโน้ตหน่อย นะได้จดใส่สมุดเลยก็ได้ครับมันก็เป็นการจด โน้ตอย่างหนึ่งที่เราต้องฝึกไปในตัว นพทีส่งภาษาจีนมาคุณครูอ่านไม่ออกอ่ะ <laughs> เห็นไหมนพทีส่งภาษาจีนคุณอ่านไม่ออกแปลว่าอะไรเนี่ย ทีนี้คุยนะดู คุยอ่ะ อ้าวเสียงสะท้อนใครจะพูดอะไรเอ่ยใครจะถามอะไรเอ่ย คือถ้าสีเนี้ย ลมมันจะใช้งานง่ายหน่อยแต่ลมออกลมแรงเยอะแต่ถ้าสีขาว เนี่ยจะควบคุมลมยากนิดนึงนะครับ ระวังให้ดีการควบคุมลม นะ โอเคนะครับ ส่วนใครที่จดโน้ตแล้ว ธเนศไม่กดเป็นผู้สอนนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้นะ สัปดาห์หน้าเจอกันเวลาเดิมและจะมาลองดูว่า เป่าได้มากน้อยเพียงไหนเดี๋ยวคุณครูจะเรียกชื่อ ให้เป่าให้ฟังทีละคนนะคุณครูจะได้บอกว่าแก้ไขยังไง โอเคไหมครับ สัปดาห์หน้าคนที่เข้ามาเรียนแล้วลองเป่ามาแล้วคือใครสามารถพอเป่าได้บ้าง ครับคุณครูจะขอฟังทีละคนแล้วคุณครูจะ อธิบายเพิ่มเติมว่าเป่าแล้วต้องแก้ไขยังไงทีละคนไปเลย นะ โอเคอ่ะวันนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ